เอ๊ะนี่
มันนี่เลย
เดี๋ยวสิ นี่
เร็ว
ทำไมต้องลากผมด้วยคุยกันดีๆก็ได้นี่
เร็วสิ ด่านายเป็นหมูฉันยังสงสารหมูเลย
เฮ้ยเจ็บ
ความจริงแล้วนายแค้นฉันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือไงบอกมานะ
เฮ้ยเหล่าโจ พี่อย่าโกรธสิใจเย็นก่อนเถอะนะ คิดดูสิมีคนมากมายไม่อยากทำงานหนัก มีผู้หญิงรวยๆมาชอบพี่เนี่ย มันแปลว่าพี่มีหวังนะ
เฮ้ย
ได้เป็นของเล่นพวกเธอมันไม่ง่ายอ่ะ <laughs> เหล่าโจผมไม่ได้ตั้งใจอย่าคิดมากนะ
แล้วทำไงดี
คือ
ฉันจะทำยังไงได้
ไปเถอะ
โจชิงเหยียน ฉันให้คนไปเก็บของให้
ไม่ต้อง ผมทำเองได้ครับ
งั้นฉันไปกับคุณ
ไม่ได้ ขอเวลาผมอีกหน่อยนะก่อนสัญญาจะมีผล
นานแค่ไหนล่ะ
3 ชั่วโมง2ก็ได้ นะ1 ชั่วโมงก็พอ เดินทางต้องใช้เวลานะ
งั้นก็ได้1 ชั่วโมงนะ
ผมกลับก่อนนะ
เดี๋ยวโจชิงเหยียน ฉันรอที่บ้านนะ
เออ
บ๊ายบาย
ไปช่วยฉันจัดกระเป๋าเลย
เอ๊ะ
มานี่
บ๊ายบาย
บาย
5 4 3 2 1
เจียนจินมากันแล้ว
1 ชั่วโมงตรงเวลา ผมไม่ได้มาช้านะ
เฮ้ย
อืม ดีมาก
ฉันจะพาพวกเขาย้ายกันแล้วกัน
อืม
อืม
อ๋อจูลี
โอ้โห เหล่าโจ
เอาของเขาไปไว้ในห้องฉันนะ
นี่บ้านแม่บุญทุ่มของพี่
อืม
อย่ามาตลกเลย
ขอบใจนะ ไปเถอะ
ลูกพี่ ลูกพี่ พี่จะได้แต่งเข้าบ้านเศรษฐี โอ้ยให้ตายเฮ้ย
เฮ้ย บอกเลยนะ ฉันต้องเอาคืนนายแน่
นี่ ชายผู้เกิดมายากจนแต่งกับนักธุรกิจหญิงผู้ร่ำรวย
เฮ้ย
จากนั้นก็ใช้ความฉลาดช่วยภรรยาจนประสบความสำเร็จ โอ้โหเหล่าโจเรื่องของพี่มันดีมากเลยต้องคว้าโอกาสเอาไว้นะไม่แน่มันอาจเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตพี่เลย เฮ้ย
ถ้าชอบขนาดนั้นไม่มาอยู่เองเลยแล้วอยู่เองเลยอยู่เองเลยสิ
เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ยโอ๊ยไม่เอา ไม่เอาผมจะเอาจูลีผม